สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้เรามีบอดี้การ์ดมาด้วยนะคะ วันมากับพี่โทมัสและพี่ต้อเราจะมาป่าภูเขาทอง รอบที่หนึ่งไปเช็คป่ากันจ้า โชคดีหมานๆไปด้วยกันนะคะ Hi everyone, today I come to the Gold Mountain. If we if who follow me to three year, I have so big mountain with uh, yellow cantar uh, yellow mushroom inside. Wait to see. นี่ค่ะ จุดเริ่มต้นของป่าภูเขาทองนะคะ เราเก็บตามทางเดินไปก่อน อันนี้เป็นไซส์ราคาแพงนะคะ ไซส์เล็กค่ะ ขาจะแน่นหน่อย ดึงแล้วหัวหลุดบ้าง มีคนมาเก็บดอกใหญ่ๆไปหมดแล้วนะคะ โรงงานแถวนี้คือเขาไม่คัดไซส์คนเก็บก็จะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ มันเก็บง่ายทำความสะอาดง่ายค่ะทุกคน ส่วนเราจะไปขายโรงงานคัดไซส์เหมือนมีคนมาคัดดอกใหญ่ให้เรา เหลือแต่เห็ดราคาแพงไว้ให้เราเลยทุกคน อัปเดตตะกร้าให้ชมนะคะ นี่ ได้เกือบครึ่งกิโลแล้วแป๊บเดียว หวานเราเลย เราไม่ต้องคัดไซส์เลยค่ะ มีคนคัดให้เราเรียบร้อย ถ้าเก็บเห็ดดอกเล็กขายเนี่ยได้เงินค่ะทุกคน มันต่างกัน สิบห้า โครน ต่างกันอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทเลยนะต่อกิโล ดอกเล็กๆแต่ขาใหญ่มาก เห็ดสีครีมไข่ในตำนานค่ะ ชอบมากเลยทุกคน มันจะแตกต่างจากสีเหลืองทองนะคะ แต่เขาก็คือเห็ดมันปูนะ อันนี้ขาเขาจะตันๆค่ะ แล้วก็สวย ขอเก็บเนาะ ขอเก็บกอง เดี๋ยวจะทำให้ดูคลิปหนึ่งเลยค่ะ สีเหลืองไข่เนี่ย ชอบค่ะ ชอบทุกสี สีเหลืองทองก็ชอบค่ะ นี่ทุกคน ขึ้นเป็นกอง สวยมาก เวลาเขาอยู่ในตะกร้าเขาก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ มันน่าจะอยู่ที่แดดค่ะ ขอตัดยาวนิดนึงค่ะ เสียเวลานั่งขูดทุกคน เราเก็บเอาปริมาณค่ะ คุณภาพและปริมาณ ไม่ต้องไปนั่งขูดขูดเสียเวลาค่ะ อืม สรุปแล้วน่าจะได้เห็ดเท่าเมื่อวาน คือเขาดอกเล็กอยู่มากๆเลยค่ะ ทีนี้ก็เดินกลับแล้วนะคะ มาลุ้นทางออกด้วยกันค่ะ จากยังไง ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ทางออกป่าภูเขาทอง แต่เก็บตรงนี้ก่อน บ่ายโมงเองค่ะ แต่ว่ามันมีแต่เห็ดดอกน้อยค่ะ เออ มันมีจุดตรงทางออกมันยังไม่ได้เก็บอืม ขอเก็บช้าๆหน่อยนะคะตรงนี้ อุ้ย ทีนี้ขากลับมันก็จะเดินสูงค่ะ เมื่อกี้เดินเดินไม่สูง ขากลับเดินยอดเขาดูนะคะ ยังไม่เคยเดินด้วยทุกคน หรือว่าเป็นจุดที่พี่ต้อเดินปีที่แล้วก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วแยกกันเดิน พี่ต้อว่าพี่ต้อเดินแล้ว Går det bra du?
Går det bra eller går det som vanligt?
Ah. ฮะ
Går det bra eller går det som vanligt?
Vanligt.
Ja, okej.
Ah. Mycket varm och trött.
Köra
Mm.
Så kan vi
Vad säger du? Jag ska gå här dina sidan och gå höj ner.
Ja, det blir väl något sånt.
Ja, det bara lite här och de slut skogen.
Jag sätter mig där fram och ska dricka lite te och ta mig två bullar och lite vatten.
Okej, sitta. Jag med. När jag är slut här. บอกพี่โทมัสว่าเดี๋ยวเราดื่มกาแฟกันค่ะ เสร็จจุดนี้พอดีเป้าหมายของวันพอดีก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นคลิปสามของป่าภูเขาทองแล้วขากลับแล้วค่ะ ผมตั้งใจจะเดินรอพี่ต้อเฉยๆนะคะ แต่ดูเห็ดเต็มเลยจ้า เราเอาเห็ดออกมาที่รถแล้วนะคะ หามออกมาอีกแล้วทุกคนเอ้ย อย่างหนัก แล้วก็วันออกมาถึงก่อนพี่ต้อก็เลยมาเดินเช็คดูค่ะ ปรากฏว่าโอ้แม่เจ้าดูยาวๆนะคะทุกคนจะเก็บเฝ้าๆค่ะ เยอะมากทำเวลาแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วจ้า เรามาเจอกลุ่มที่หลบตาคนอื่นบ้างค่ะ แต่วันนี้เก็บได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมอีกรอบทุกคน เก็บดอกเล็กเพลินมาก แต่คนมาด้วยอยากเข้าป่าลึกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ป่าภูเขาทองกันเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็คือคลิปก่อนถึงป่าภูเขาทองอย่างอลังการขนาดนี้ วันเรียกว่าอลังการแล้วนะคะ ถ้าเก็บแบบใจเย็นๆเก็บหมดทุกดอกไซส์เล็กเนี่ย เราได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะทุกคน แต่นี่คือเก็บแบบรีบมากเลย เห็ดมันจะดอกใหญ่ขาใหญ่มากป่านี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเข้าป่าเลยนะคะ ติดตามรับชมจ้าป่าภูเขาทองที่ทุกคนรอคอย มีป้าป้าแม่แม่บอกว่าอย่าลืมมานะ ป่านี้คือป่าที่พี่ต้อไปเจอกวางตายในป่านะคะ <laughs> มีป้าป้าแม่แม่บอกว่าอย่าลืมไปป่าที่พี่จ้อต้อเจอกวางในป่านะ เนี่ยแหละค่ะมาแล้วจ้า รอบแรกของปีนะคะ นี่ค่ะเห็ดของเราได้เห็ดผึ้งขาลายมาด้วย เกือบสองกิโลค่ะ อยู่ใต้มอสค่ะ เก็บไปตัดขาบ้านมั้งเนี่ยเก็บไปตัดขาที่บ้านแล้วกันค่ะทุกคน รีบแล้วเนาะฟาสแปดอีกแล้วค่ะทุกคน ของเรายังเป็นของเราค่ะ จุดฟ้าร้องในตำนาน ที่เราทิ้งเห็ดไว้ เพราะสามีโทรกลับอะค่ะ ตอนที่ฝนตกนะคะ ทุกคนใครจำได้บ้าง เป็นกลุ่มเลยทุกคนนะ โอ้ย เก็บยังไงจะหมดดูดูดู เก็บดอกใหญ่ๆไปก่อนนะ เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก เก็บทำลายหลักฐานไปก่อน มีรอยตัดขาเห็ดไปแล้วด้วยนะ มีคนมาเก็บก่อนแล้ว ไม่อยากจะบอกว่าตรงนี้ใกล้ค่ะ ใกล้ที่จอดรถเลยอะ บอกใบ้ให้เท่านั้น แต่ตรงไหนไม่บอกเด้อ แหล่งทำมาหากินของวันกับพี่ต้อนะคะ ดูค่ะทุกคน อันไหนเก็บยากไม่เก็บนั้นนะคะ เลือกเลือกทุกคนจ๋า อือหือ เขาคัดไซส์ไว้ให้เราเลยเนี่ย ตายพี่ต้อเฮ้ย ทุกคน พี่ต้อยังไม่ออกจากป่าเลย เขาไปเจอดงเห็ดเยอะมากเขาบอก <laughs> ส่วนวันกับพี่โทมัสออกมาถึง ถึงรถแล้วนะคะ งั้นเราก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ย เก็บไปเรื่อยๆ แต่เก็บแบบแบบนี้แล้วนะคะ ทีแรกคิดว่าพี่ต้อออกมาที่รถแล้ว โอ้ย ยุงยุงยุง นี่เห็ดไซส์ราคาแพงเลยค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาเก็บไซส์ราคาถูกไปก่อนเราแล้วนะคะ วันจะเก็บขายแบบคัดไซส์รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนที่เก็บตัวเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ไม่เก็บอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปไกล ร้านที่ขายซื้อแบบคัดไซส์อยู่ไกลค่ะ แล้วเราจะได้ขายให้พี่คนไทยที่มารับที่บ้านแล้วนะคะ อันนั้นไม่คัดไซส์รวมๆเลย แต่ราคาจะถูกกว่าค่ะ แต่ไม่ซีเรียสได้เก็บได้สนุกก็พอเนาะทำไมยุงตอมเราแบบนี้ ตรงนี้เหมือนเขายังไม่ได้เก็บนะคะ ไซส์จะเป็นแบบนี้ ตะกร้านี้มีเวลาทำความสะอาดอยู่ค่ะทุกคน ออกจากป่าเร็วอยู่วันนี้ น่าจะเร็วนะ ตอนนี้รอต้อหลาพาเพลินสวีเดน นางไปถูกเห็ดล้อมเอาไว้หมดแล้วอยู่ในป่า <laughs> วันไม่ไหวแล้วค่ะ เดินตามไปไม่ไหวแล้ว ขอเก็บติดถนนรอแล้วกันนะ เก็บแบบนี้ด้วยนะ เก็บแบบฟ้าวฟาสแปดมาก เดี๋ยวเราค่อยไปตัดข้างหน้านะคะทุกคน <laughs> ดูสภาพเห็ด โอ้ยขอเก็บดูก่อนออกก่อนทำใจไม่ได้ด้วยนะแบบนี้ คนที่เขามีเวลาน้อยแล้วก็อยู่ในป่าคนเดียวที่วันรู้จักนะคะเขาเก็บแบบนี้แหละ แล้วค่อยค่อยค่อยไปนั่งทำความสะอาดที่บ้าน ดึกดื่นเที่ยงคืนไม่หลับแน่นอน แต่มาดามบ้านนาสวีเดนไม่ไหวค่ะ วันไม่ชอบแบบนั้นชอบแบบ โอ้ทุกคนนี่ กินกุ้ง ชอบแบบเหนื่อยในป่าอย่างเดียวไปถึงบ้านแล้ว แล้วพักผ่อนค่ะอาบน้ำดูหนังดูละครตัดต่อคลิปชิลๆนะคะ วันก็เลยไม่ค่อยเก็บแบบนี้ ถนัดใครถนัดมันแหละทุกคนเอ้ย มาเจอเล็กๆสวยๆจ้าตัดแล้วนะคะไม่รีบละ เพราะพี่ต้อยังออกมาไม่ถึงรถ เดี๋ยววันจะพาทุกคนข้ามไปที่ป่าฝั่งทะเลสาบนะคะ ตรงนั้นคนจะเดินเยอะแต่ว่า ถ้าไม่มีคนรู้จุดเห็ดของเราเราก็จะได้เก็บสวยๆ เดินไปดูจุดใหญ่ๆก่อนถ้า ถ้าไม่มีคนเก็บแต่ถ้ามีคนเก็บเราก็ค่อยย้อนกลับมาเก็บดอกเล็กๆนะคะทุกคน ดอกเล็กๆแบบนี้มีเยอะมากแพงด้วยเนาะ ถ้าเรา ใจเย็นๆหน่อยนั่งเก็บแบบนี้โหได้เงินเลยทุกคน วันละหมื่นได้ดอกเล็กแพง แต่เขาก็จะขึ้นเป็นผืนเลยแต่วัน <laughs> ใจเย็นไม่พอจ้า เห็ดรอเราจ้าทุกคนจุดติดถนนโอ้ยอย่างนี้มีกรีด โอเคงั้นก็ เก็บตัดขาไปนะคะรอพี่ต้อค่ะ น่าจะพอดีกันแหละ สองสามจุดใหญ่ๆดูทุกคนอันนี้ไม่ใช่จุดเห็ดที่แจ้งทุกคนไว้ล่วงหน้านะ ต้องรอ แต่ตรงนี้ก็คือ หมานเลยแม่ อุ้ยปักกล้องก่อนนะคะ <laughs> วิถียูทูบเบอร์ วันไม่ได้ใช้ขาเอามาตั้งกล้องนะคะทุกคนใช้ปักค่ะปักลงไปในดิน อันนี้คือวิธีที่รวดเร็วที่สุดนะคะ เวลาคนทำช่อง YouTube เก็บเห็ด เราจะมามัวหา center ตั้งกล้องไม่ไหวหรอกค่ะ เราต้องทำเหล็กติดขาเหล็กขาแหลมๆเลย ห้ามแหลมนะ เหล็กเฉยๆห้ามแหลมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะล้มในป่าด้วย เราไปตรงไหนเห็ดสวยๆเราก็ปักลงไปเลยค่ะ เทคนิคการทำที่ตั้งกล้องนะคะอุ้ยทุกคนปะหมันหมันหมันนี่ทุกคนเพิ่งเริ่มเกิดค่ะ นี่เหลืองๆคือเห็ดนะคะป๊าดจุดแรกเด้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องเก็บทีละจุดค่ะ เก็บหมดเก็บหมด อุ้ย ดอกมันจะกรอบกรอบค่ะป่านี้ ทุกคนสวยมาก มาเจอแบบเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีใครเก็บแล้วนะคะ โทรตามให้พี่ต้อลงมาเก็บแล้วค่ะ เป็นแบบไซส์เห็ดราคาแพงนะคะ ไหนๆเราก็จะไปขายคัดไซส์รอบสุดท้ายแล้ว เก็บไปด้วย เอาให้คุ้มค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วค่ะนะคะ ไอเนี้ยไซส์เล็กเนี่ย หัวหัวเท่านิ้วก้อยอะค่ะ โต๊ะทางนี้ เต็มเลยเห็นไหม เต็มเลย พี่โตมาแล้วนะคะ ดอกใหญ่จ้า คิดว่า คิดว่าเขาจะไม่มีดอกใหญ่ อุ้ย หรือหลุดมาด้วยเลย หรือแบบนี้ไม่ดีนะคะ หรือแล้วปิดคืนด้วย ข้างล่างเนี่ยเป็นเชื้อเห็ดขาวๆค่ะ จ้า จ้า
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา
เจอเห็ดสีไข่ไก่อีกแล้วค่ะทุกคน สวยเลย
แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน
Hittar du?
เป็น
De är lilla, men de är mycket.
มาดามบ้านนา
Ja.
เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
ป่าภูเขาทองรอบแรกร้อยโลอยู่เด้อ